สวัสดีค่ะ วันนี้มาพอบ่าวพลโซเดียนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าเด้อค่ะ พามากักดางหว่านแหปลาคลองธรรมชาติคือเก่าค่ะ มาลุ้นมาชมกับบ่าวพลโซเดียนกับทีมงานเด้อค่ะ หมานหลายบ่มื้อนี้ น้ำน้อยค่ะ น้ำตื้นเนาะ ไปลุ้นไปชมกันเลยค่ะ กักดางเรียบร้อย อันใด เก็บเศษไม้เศษหญ้าขึ้นเด้อค่ะ ทำความสะอาด เริ่มหว่านแล้วเด้อค่ะ วนลงแล้ว วนลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วแหแรก
โอ้หนักมากเลย เฮียไม่หนักแห้งขนาดเลย
แหไหม แหไหม จวดรวด ลูกชายพุ่น อยู่คนละฝั่งก็พอ
โอ้โห
ไห
ตัวใหญ่ละพุ่น
ว้าว
ไฟจวดๆเลย เออออกนี่แม่
เขาอาวุธ
ไหน
บริบทบริเวณกะ ตากล้องกะ อยากสิยากแน่
หายากแน่ห้อง หก
ของมันรกจังเลย
โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาแตกไฟจุด อาเกยแมนบ่ตัวอ้าว
เย้
ว่านว่าไหมลูก
เด้หำหน่อยเด้ เฮ้ยวานยาวๆมาเลยเราฟังกันละ เออสูงโพดการนี่ที่เว้ย
วานกินต่อ พาวพาวพาว ปี๊บ ให้ถุงอาหารพูนพูนพูนถุง โอ้ปลาดุกเหมือนกัน
กินไงได้อยู่ กินไง
ไปปลาดุกกลุ่มอีกแล้วตัวที่สอง ขึ้นบ่ ปลาดุก โอ้ตัวที่สองขึ้นมาแล้ว
โอ้ยผมเสียงหน่อย
ปลาดุกขาแหอยู่กลางเผากลางจอมเลย
มือเกี่ยวไว้
เดี๋ยวมีหุยเลย
เขาเมื่อเขาหัวล่ะ
เอาขึ้นมาเลย ระวังด้วยล่ะ
เขาคือเห็นตัวเห็นขาดเลย
หาอยู่หากิน
มันสิอยู่บ่
วิถีอีสานคือเก่าเด้อค่ะ
ร่องวัน
แดดฮ้อนๆมาลงเล่นน้ำ
ข้าขึ้นใหม่เว้ย
พอได้อยู่ได้กินพอได้กินแรงกินเช้า ตำป่นตำแจว เอาขึ้นมาแล้ว ตัวแรกแหกหมานปลาคอ
บัดแห่ใหญ่บ่ที่แตก
<laughs>
บัดแห่น้อยๆวานไปเรื่อยก็ถือ
เออ วานแหสิ่งได้หมดเนี่ย แหใหญ่บ่หมานหมานแหหน่อยเสย ตัวโลจ้ะ เรียบร้อยดี
เอ้าก็เฉียงกูคือออกใครวะ
อ่ะงอมงอม
มันไม่เข้าแหวะ ไถดูดไปไถ
ใจละมัน
โอ้โอ้โอ้ยยุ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 ย
มาหลุดมือจอยไปแล้ว
ในแห้ง
โอ้
จับบ่อยู่หนึ่งจับบ่อยู่ ดึงแหคือว่าท่านแล้วดึงแหคือท่านมันเสร็จ
สามตัวองค์หนึ่งเนี่ย
ใหญ่กว่า
บ่
ดึงแหคือว่าท่านมันหนึ่ง
โอ้ยปูนปลาคอปลาคอน้อยตำปน
บ่ต้องพ้นดีเนาะ
<laughs> ให้เบิ่งโตให้เบิ่งโต <laughs> ปลาดุก
หน่อยแห้ง
ปลาดุกอีหยังคือหน่อยแต่ละเว้ย
โอ้ยว่าทอดพอเบื่อมีก่อย
ขัดสูนแล้ว
นี่ต้นหนึ่งอยู่นี่ใส่ระบบไปดู งามเน่งอยู่นี่
ของก็สั่นโพดเว้ย ยืนกับบ่ม่วนนั่งกับบ่ม่วน
เดือน200พุ่นเนาะ
สู้เลยแล้วนี่ไปไหนมันก็สู้
เท่านั้นว่าละคน
น่าอีกแล้วคุณจ้ะ สวยๆเลย ตัวครึ่งโลเลยจ้ะ อยู่ไกลๆเดี๋ยวไปไกลๆกัน
ใครนี่
เดี๋ยวไปหาหมู
อีกแล้ว
ไฟ ลุลวงปัด
เดี๋ยวจักตัวเหรอพ่อ สามตัวแล้ว
ปลาใหญ่ที่บ่ได้
ปลาใหญ่รุดแห
เหยียบปียัด มันออกได้วะ มันดุดลวงเลยวะ มึงเป็นต้องแหนี่แม่คู่สามมือได้นี่
โป๊ดขึ้นอีกแล้วแหเดียว สามตัวแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆค่ะ นี่ สามตัวแม่นบ่ สามตัวแล้วแหเดียวเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินว่าเดี๋ยว เดี๋ยวว่าเนี่ย
โอ้ ปลาใหญ่แท้
มันขึ้น
ซอยกัน
ไงนึงเนาะ
โอ้ ว่าแต่ว่าแหบ่แตกเขาว่าติ เอาว่าบ่แน่โอ้ยยะ
ก็บอกว่าอันแหคือสากเนาะ แล้วก็ปล่อยออกไป
วันแนวนี้จะแหได้กิน ให้ถุงอยู่ใส่ถุง อ๋อ วันแหบ่แตกแต่ปลาคอใหญ่ <laughs> สุดยอดเสียนเลยนี่ น่า จะได้อย่าบังเด้อ หลุดดิ
ปลาเหย้าแล้วปลาเหย้าแล้ว แหพร้อมปลาเหย้าแล้ว ปลาหายแหแล้ว
นาน โอ้เรียบร้อย ตรงงามๆจ้ะ
โอ้ยมันยากเนี่ยมันสั่งเลย
ถุงเพิ่น
เฮ้ยข้างหลังจ่าบัตรนะเจ็บ ผมไม่นะ
เอาดีๆเด้อเสียวดุด
ยางมานี่ยางมาใส่ไม่สิ
น่าเรียบร้อยจ้ะ ปลาดุกเด้อจ้ะ มานปลาดุกอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พอดีถอด
วานวานวานเว้ยน้อง ขึ้นคนเดียวลุง
ตรงงามเลยพอดี
ว้านขึ้นมาอีกแล้วจ้า มันจะสีเงียบเหงาหน่อยวันนี้ คลองยาว ฮะ <laughs> รุดมือจับได้ขึ้น เกือบบริ ตากแดดซะแล้ว <laughs> ปลาโดดปลาโดด ยับ โอ้อีกแล้วอยู่นั่นนี่ยุ้ย
นั่นนั่นนั่นระวังระวัง
ปลาโดดปลาโดดเพื่อนอยู่ใกล้เติบ
ไม่วะ
หวานมาถือพวกคน
พี่เด้อ ว่าตัวนี้หน่อยลูก ตัวไหนหลังมีหลายตัวนี่ออกมาเด้อ
เชิญ เลย
มันกักเงาโพดที่นี่อู้นั่นทั้งพุ่นเอ้า ทั้งพุ่นตัวใหญ่ทั้งพุ่นตัวใหญ่ โอ้
ก็แตกอีกบ่เถิบอีกต่างหาก
เอ้าตัวไหนไอ้ยาตก
ข้างนอกโอ้ยบักโอ้ยน้ำโป่งเลย หมดท่านดีๆ
นอกแฮ เอา
ไปยังมาทันเห็นแล้วเลย นี่ ขึ้นกลางแล้ว ขึ้นแล้วบ่ แม่นเด้ขึ้นปวกออดปอดกันนะ นี่ ขึ้นปอดมันนี่
อยู่บ่น่ะ
แหมันยงอยู่นี่
ไล่ป้าแล้วบ่นี่ เมียนเมียนเมียนตีนยัง
ป้าอยู่เพิ่งแหบ่มันเลยมาด่าแหบ่ ฮะ ไอ้ข้ามาด่าแหบ่
ม่วนแล้วม่วนแล้ว
แกกำลังเมียนตีนลางมันขึ้นข้างบนเหรอ เอาพกมีดนะบ่วานแหน่ะ
<laughs> ถุงลม ถุง
ลมชูชีพชูชีพ
ชูชีพ
โอ้พกชูชีพ นึกว่าพกมีด
ถุงลมกันจมนะ ว่าเก่งแถมมือนี่
ป้าเริ่มเที่ยวแล้วครับป้าเริ่มเที่ยวแล้ว
เอา สู้ละไป อย่าว่าสู้ละเสียเด้ เอา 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 เอาแม่เอาแม่ซอยแม่ซอยซอย ซอยแม่ดิว ซอยพญายในไว้ ซอยในไว้ ซอยนะครับ ไปเหยียบตีนดีแล้วล่ะเหยียบตีนดีแล้ววะ
ได้ ได้แล้ว
น้าบ่เห็น
พี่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 
อู้พี่พี่ไฟขึ้นแล้วพี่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  อู้ ลุ่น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 ใจเรียบร้อย ว้า นั่นวะ หมดแหเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาแม่ดิวเอาแม่ลูกซอยพะไง ฮะเอาแล้ว ไม่ออกหรอบ่
ยัง
ว้า
แล้ว
แล้วเป็นเนี่ย
โอ้โหโอ้ยตัวนี้ละตัวใหญ่กว่าหมู ปาดม้วนม้วนม้วน แล้วก็อยู่ตีนแหเองเนี่ย นี่ เนี่ยฮะฮะก็น้ำลูก แดงจึงคืงเลย
เขาบ่ได้หรอก
เดี๋ยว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  ท้องผุนกับพ่อท้องผุน
โอ้ยใหญ่แห่งว่าได้หมด
อยู่แหเทิงแหไต
ตามไปดีมันสิรู้แล้วนั่นน่ะ
พ่อมึงไป แบกอายไป
หวานแบกแหคืนอีกแล้วจ้ะ ตัวที่สอง ไปดูใกล้ๆอ้าวแบกยกแหขึ้นอีกแล้ว อยู่บ่นั่นอยู่บ่นั่น อยู่เนาะ อู้ยตัวใหญ่แห้ง
ว่ายังคือเผือกฟังว่ะ
ต้ม เอา
ป้าดุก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 
แล้วก็บริวารบอดได้ล่ะละวานเปื้อฟังมาเรื่อยๆ แม่นบ่
มันขึ้นเราเห็นวานขึ้นเราวาน
แม่นบ่ลุง มันขึ้นอยู่บ่
โอ้ก็ฟังสิ
นั่นเราเปิดฟังเราบ่ได้วานบ่อน
ฮ่าฮ่าฝน
เลียนแบบเราเด้อ
เปิดฟัง
ฟังอยู่แล้ว
ป่ามันไปในฟัง
มันแลนมาแต่พูดแลนเพิ่นวานท่านเอาพอดีมันแลนหลอดมาพอดี ปาดตัวใหญ่แห้งเด้อจ้ะ มาเดียว
วานไอ้วานซื่อๆว่าปลาดุกขึ้นได้สองโต้
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
เท่านั้นตัวหนึ่งน้อยกว่านั้นนิดนึงตัวหนึ่ง
อู้ ปาด เกือบ2 โลเลยแล้วนี่
ประมาณโลสาม
อู้
โลสามจับดีๆเลย
ปาดโอ
ตกลงมาในน้ำป้าผู้อื่นเลยไป
้ สุดยอดเลยจ้ะ
ป้าผู้อื่นเนี่ยตี
อ้วนน่ะ ปีบสุดยอดสุดยอดหมานเซียน
อยู่ในมือป้าเจ้าของจะตกลงมาในน้ำป้าผู้อื่น
อีกแล้ว แม่นมันว่าหอดพี่แล้วหมานหมานจ้ะ หมานหมานเลย ปลาดุกเด้อจ้ะ
วานบ่แตกก็เลยว่า
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก ไม่ได้ผลถือกันนะ หันโอเค บอกไปแล้วล่ะได้มัน ไปวาน
แต่ก็คือออกมา
เนาะเขาก็ไม่ได้
คอปลาดุก ปลาดุกจ้ะ โอ้
โชว์โชว์ โอ้ตั้มตั้มต้นเลยเหรอ
<laughs> บรุษดอกไปหมานหมานจักโตแล้วนี่
ฮะ
จักโตแล้ว สองเออหมานแล้วหมานแล้ว
ของขวัญถุง เดือน ของขวัญถุง
ขวัญถุงขวัญถุง
นะอะไรเอ้ยเขาบอกว่าตรงไหน
ผมก็เลย โอ้ยดีๆบาดขี่แล้วขี่ต้องทำขี่
เขาบอกจะห้องงอกไม่เหรอบอกเขาบอกว่าบ้านหมด เขาบอกตัวดอก
ปลาดุกอีกแล้ว โอ้โอ้ สองตัวเลย
ลุงรถ บอกปลารถซื้อถุงให้ไหมแนวสั่นบ่พ่อใส่ป้าบ่สั่น
บ่ไงดอกคำไข่
ว้า
นี่แหละคืออนอยบอก ที่อนอยบอกแม่นละ ปึ๊บ โธ่
โอ้ โอ้
ปลาบู
ฮะ
ที่อนอยบอก
ปลาบูนะ โอ้
บอกเลยนะ
ปลาบูหรือปลาคอ ปลาบูว้า
มันบอกเนาะ
น่ะสามตัวเลยจ้ะแหเดียว เอาดีๆเด้อคือสิรุดนี่ โอ้ สามตัว
ได้ปลาดุกกันเยอะแยะเลย
ปลาดุกหลาย
เริ่มเข้าสิงแล้วไหม
<laughs> จ้าโอ้ หายไหนดูหน่อยไหนเบิง หวานปลาดุกอีกแล้วเด้อค่ะ
สี่ครับ
แหเดียวสี่ตัว
สี่ครับ
โอ้หมานแล้วหมานแล้ว คนว่าสีแววแววโอ้แหเดียวหาโตหมานคักแท้ บูหนึ่ง โอ้ ปลา กำปลาขึ้นทีละสองทีละสอง ยังหยังดิว ปลาหยัง พูดแหเดียวจากโตก่อนลุง หาโต
มีแถมอยู่
ทั้งพี่ก็คืนว่าสองคือกัน เอา มีแต่คนมันหมานแท้ ปลาดุกตัวงามๆ
ตัวใหญ่ อันนี้ตัวน้อยนะ
ออกใต้แหหมดเลย
วันเข้าใน
ตัวใหญ่ ว้า
ภาษา
ตัวโรสวยๆ
คนมันหนึ่งวันบ่หอดัง
บ่ให้หวนวานบ่หอดอาวุธเด็กวานใหม่
เมื่อวานมักไว้ก่อนแล้ว
อาวุธวานรอบสอง
เสือนอนกินน่ะนะ
แล้วสองตัวเลย ปาด
ออกขางเลยเหรอ
เก็บด่างแล้วด้วยค่ะโอ้มาแล้ว ปลา ตัวใหญ่หลายตัวอยู่ค่ะ
มาสี่ตัวห้าตัว
แม่น กลับบ้านแล้ว
มีใส่ตัว2 โลอยู่
เอาไปแล้วเปิดหาอย่าง
มาแล้ว
2 กิโลยังวะ
อุ้ยตัวใหญ่แห้ง
สองอีหลีเดียว
สองเดียว
เอามาเบิ้งยกออกมาเบิ้ง
สีเราน่ะ
ยกออกมาเอาออกมาเบิ้ง
เอามาถ่ายเลย วางถ่ายเลยนะ
ใหญ่แห้งอ่ะ ปลา
2 กิโล
วางลงเลยเนี่ยนะ
ใหญ่แห้ง
วางเลย
ประมาณเกือบ2 กิโลแล้ว
โอ้โห เราใส่เราวานแบบบ่อนี่เลยนะเราบริกะได้เกณฑ์เลย
แห้งเนาะ
ฝาด
เอาวางลงข้างในผล
ประมาณนี้ประมาณโล 6 โล 7
แมน
เอาเนี้ยนะ
นั่นน่ะโลนะโลนะ นี่รุ่นโลรุ่นโลเราก็ได้เลย
เอามาตัวหนึ่งเออ มันสรุปใส่ตัว
ใหญ่กว่าหมวกแล้วก็ แล้วนั่นก็โลก็มีนะ
เอาตัวออกมาอีกอะตัวหนึ่งของเราน่ะตัวใหญ่ก็ออกมา
ซ้ำกันบ่เอาสามตัวบ่
นี่ประมาณ
อันนี้ของปู
8 ขีดนี่
เอาอันนี้ของปู อ๋ออันนี้ของปู อือหือเอาเห็นไหมไอ้
ไอ้ลุงนะปุ๊กวันนี้นะ
เห็นไหมเนี่ย
ของไปตอนคอยอุ้มก็ได้ตัวนี้นะ
เชิญด้วยนะสองตัว
ปลา
เชิญ
ปลาแม่อุ้ยเหลือม
โอ้ ยังปลาแลนออกข้าง
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จับตัวปลาอยู่
ปลา โพดโพ บักใหญ่เลยจ้ะ